สวัสดีทุกคน ChaohLoveCooking วันนี้เรามานอนโรงแรมกันนะจ๊ะ เช้ามาเราก็ตื่นนอนแล้วก็ออกไปกินข้าวบรรยากาศในห้องอาหารโรงแรมก็จะเป็นเช่นนี้แหละ เริ่มต้นด้วยคัพกาแฟ ลาเต้ร้อนหนึ่งแก้วก่อน ดีนะเราชอบโรงแรมที่แบบมีเครื่องทำกาแฟแบบเนี้ย อร่อย ถูกปากมาก เรากินไป2แก้วแน่ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟนะจ๊ะ แล้วเราก็เพิ่มนมเติมนมลงไปอีกนิดนึง เพื่อความอร่อย นี่อาหารที่เราทาน เรากินข้าวต้มหมูก่อนเลย เพื่อความคล่องคอวันนี้ฝนตกด้วย แล้วก็ปรุงด้วยกระเทียม โรยผักนิดนึง เสร็จแล้วก็ต้องใส่พริกป่นด้วย เพื่อความระบายท้อง ใส่พริกป่นไม่พอ ก็ต้องใส่พริกน้ำปลาด้วยอร่อยมากเธอ เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นเล็กหมูแดงจ้า อยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วย ข้าวด้วย อะไรด้วย หลายอย่าง แต่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะจ๊ะ ปรุงเหมือนเดิมใส่พริก ใส่น้ำส้มสายชู นี่อาหารของเรามีขนมปังครัวซอง กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ถือว่าเป็นวันหยุด ยาวอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกบ้านบ้าง ออกจาก safe zone บ้าง นี้พาชม vlog ส่วนตัววันอาสาฬหบูชาจ้า